คนดูคุณลุงเดินแบบแข็งแรงมากๆ ไม่มีจะเซไม่มีจะล้มนะคะ นี่เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริง แล้วก็พื้นที่จริงนะคะ ดูค่ะทุกคนไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะไม่ใช่หน้าม้าแน่นอนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะ ไปหาคุณลุงที่บ้านเนาะตะกี้คุณป้าบอกว่าคุณลุงไม่อยู่ คุณคุณลุงไปไหนมาคะ
เดินเล่นครับเดินเล่น
เดินเล่นนะคะ
เดินเล่นออกกำลังกาย
ออกกำลังกายก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณลุงบอกว่าเดินไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
เดินไม่ได้เลย
อยู่บน
ตอนนี้หลังจากทานไปสามเดือนเป็นยังไงบ้างคะเดินได้กี่กิโลแล้ว
ครับ ครับ เดินได้ หลายกิโลเลยครับ
หลายกิโลเดินไปกลับทุกวันไหมเอ่ย
ครับครับเดินทุกวันครับ
เดินทุกวันนะคะคุณลุงมาแล้วเป็นยังไงบ้างคะเอ่อได้ข่าวว่าเอ่อแขนเป็นยังไงบ้าง
ครับครับ
ตอนนี้กระดิกได้เยอะมากขึ้นไหมคะ
ครับกินได้บ้างเนี่ยยกได้มั่ง
อ่ายกได้บ้าง
อืม
ยกได้
จากที่แต่ก่อนบวม
นะคะ อืม
ครับ
เต่งยกไม่ได้เลยต้องใช้มืออีกข้างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ประคองถึงจะยกได้
ครับ
อืมแต่ตอนนี้สามารถยกอ่ะ
ไป
ยกยกยกขึ้นโอ้โห
ยกให้ดูหน่อยโอ้โห
ได้
สุดยอดมากๆเลย
ครับ
หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช่ไหมคะคุณลุง
ครับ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 
อืมแล้วเดินเป็นยังไงคะแข็งแรงไหมอ่ะลองเดินให้ดู
ดู ดูเดินแรงๆนะครับยับได้
โอ้โห นี่ถ้าเดินไม่แข็งแรงจริงเดินไม่ได้สี่ห้าโล
ครับ
เพราะบ้านคุณลุงจากที่คุณลุงไปเนี่ยสี่ห้าโลเนาะค่ะก็มีอาการมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงใช่ไหมคะ
ครับ ว่าครับ ครับครับครับ
คุณคุณครูนะคะ แนะนำให้ผลิตทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ หลังจากที่ทานเอ่อดีขึ้นตั้งแต่กี่กล่องนะคะ
ครับ ครับตั้งแต่ห้าหกกลองนะครับ
อ๋อห้าหกกล่องตอนนี้ผ่านหมดไปสามเดือนแล้วนะคะ ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ครับครับ
อืม ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมีความสุขมากขึ้นไหมคะ
ครับมันมันมีความสุขอยู่ครับ
อื
ครับครับ
มเนาะจากเมื่อก่อนเนี่ยคุณป้าต้องช่วยป้อนอาหารคุณลุงอยู่กับที่เลยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ
เคลื่อนไหวไม่ได้เลย
ครับ
อื
แต่ก่อนนะอยู่บนเตียง
มอืม
ครับ
ค่ะ
อ่าเดินก็รู้สึกว่าเท้าใหญ่เหมือนช้างอย่างเงี้ยยกไม่ได้
อืม อืม
ยกไม่ได้
จ้ะ
ค่ะ
เดินก็จะล้มอ่ะแต่ตอนนี้ก็
อืม แข็งแรงมากโอ้โหสี่ห้าโลไม่ธรรมดานะคะ
ครับ ครับ
เกือบวิ่งได้แล้ว
อ้า <laughs> สุดยอดมากเลยนะคะ
เกือบวิ่ง จากที่แต่ก่อนนะพุงใหญ่ พุงใหญ่
อ๋อตอนนี้คุณลุงเป็นยังไงบ้าง
อ่ะตอนนี้ยุบแล้วยุบแล้ว
มันลดแล้วครับลดยุบหมดแล้วครับ
อ๋อ
ยุบหมดเลยหมด
ครับครับ
แล้วสำหรับผู้ที่มีอาการเหมือนคุณลุงคุณลุงมั่นใจไหมคะว่าตัว
เงินหมด
เค โอ จะช่วยให้เขาได้แบบอาการมือเท้าชาดีขึ้นคุณลุงมั่นใจไหม
ครับครับครับจะดีขึ้นครับดีขึ้นครับครับครับ
อืมจะดีขึ้นเนาะให้คุณลุงพูดกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าคุณลุงก่อนทานกับหลังทานมีมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ครับครับ ครับอ๋อได้ได้
ก่อนทานเป็นยังไงบ้าง
ได้ ถ้าถ้าทานไปแล้วมันก็จะดีขึ้นนะครับอืมดีขึ้นครับ
อืมดีขึ้นเนาะ ค่ะเหมือนได้ชีวิตใหม่ไหมคะ
ครับครับครับ
เหมือนได้ชีวิตใหม่เนาะ
มัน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 ก็ดีทำให้ดีขึ้น
อื
ครับ
มแล้วถ้าคุณลุงไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ คุณลุงคิดว่าคุณลุงจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ไม่รู้เลยเนาะครับว่ามันไม่
อืม
อาจอาจจะเดินไม่ได้ก็ได้
อ่า
อืม
เนาะ
ครับ
ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำ
ครับครับครับ
อืมแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเดินได้สี่ห้าโลสบายแล้วจะวิ่งได้แล้ว
ครับ เดิน ครับ เดิน
<laughs>
ยังไงก็ช่วย
ได้แล้ว ครับ
ตัวเองได้แล้วก็เลย
ครับช่วยได้ครับ
อืมค่ะเป็นยังไงคะลูกๆ happy ขึ้นไหมหลังจาก
อ่าดีใจด้วย
ครับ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 
ที่เห็นคุณพ่อสุขภาพดีขึ้น
ลูกก็ดีใจครับ
อืมโอเคค่ะนี่ก็เป็นเคสนะคะของลุงเทศนะคะ
อืม
ที่เมื่อก่อนเนี่ยนะคะมือเท้าชาแขนขาอ่อนแรงนะคะ
อ่า
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ชุดสามเดือนตอนนี้เดินได้
ครับ
สี่ห้าโลนะคะเรามาพบเราไปเยี่ยมคุณลุงที่บ้านคุณลุงไม่อยู่เพราะคุณลุงเดินมาเล่นไปไปไหนมาคะเนี่ย
ครับครับ ครับ นี่จากบ้านสูงครับ
อ๋อมาจากบ้านสนสี่ห้าโลหลังจากนี้จะไปถึงบ้านคุณลุงนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
จากที่เดินไม่ได้ปัจจุบันเดินได้ สี่ห้าโลนะคะสำหรับใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ มั่นใจในสินค้าของเราได้เลยนะคะ